หนังควายพี่น้องหนังควายหนังควายหนังควายออกเสียงให้ถูกก่อน
แถมยังได้ลุ้นเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ
<laughs> เนื้อแดงจึงครึ่งดีแท้มั้ยเนาะ
ส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับจะให้สำหรับคนที่อยู่ภายในงานเท่านั้นนะครับ
อันนี้หมูพี่น้องหมู อู้ตลาดใหญ่ของหลายจัง
ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็จะได้เปรียบนะครับ
โอ้นะอาหารทะเลนะ
ก็อย่าลืมแวะมาลงทะเบียนไว้นะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าหรือว่า
โอ้อาหารทะเลก็มีปักสมโอ้เสียงกลมพี่น้อง
ชาวบ้านจัดสาทำเลยนะครับจัดหนักจัดเต็มนะครับ
โอ้ไข่ผำ 20 บาทถุงบักไงพี่น้องไข่ผำ มีน้ำยานางให้พร้อมข้าวต้มพร้อมผักตองพร้อม
นำรถมาโชว์แล้วก็นำของมาแจก
น้ำยานางจากบาทก็ไหม
ใครที่สนใจรถก็สอบถามราคาได้
10 บาทจะบ่ต้องไปยองเนาะยากมันสิเล็บมือมันสีดำ
หมู่ส่วนรถวัยรุ่น สำหรับคนที่อธิบาย
แม่ค้ายองให้เรียบร้อย <laughs> ป๊าดผักสี
รถตัวเดียวได้หมดเลย เล่นดีของเรามามีก็ประมาณ 40 ท่าน
ต้นบักใหญ่บวบหอมบวบลายบักแตง
ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่2-5 ท่าน
ขายดีป่ะแม่
ประมาณนี้นะครับเข้าไปใน
ผักอย่างปลาอย่างปลาบูตินะ
เด็กทักทายได้นะครับ
ปลาบูปลาลาด
รอสวยๆทั้งนั้นนะครับ
ปลาลาดรู้จักแต่ปลาหลดอันนี้ปลาลาดเนาะ ปลาลาดปลาหลด
ตัวอย่างแล้ว
ผักหลายลอกจังพี่น้องผักนะอาญะอยู่
ทุกคนนะครับที่จับจ่ายใช้สอย
สดๆพี่น้องปลาสดๆกว่าให้พร้อม
ที่ ถ้าไม่ไปโชว์รูมเราก็จะเอารถ
ประเภทนะเป็นประเภทย่างประเภทปลาเผาโอ้ยหลายจังคอหมูย่างหอมห่วยๆพี่น้องหอมห่วยๆ
ให้ถึงบ้าน ตอนนี้น่าจะ 1,500นะครับแต่เห็นป้ายเมื่อกี้น่าจะ
น้ำลายค่อยแตก <laughs> โอ้ยเลิกโรงเรียนแล้วก็มาขายของที่น้อย
1,200ครับ
โอ้ยขยันเก่งพี่น้องเสียงกลมพี่น้อง
ก็น่า จะได้ขี่
ดูนะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ไป
แนวอยู่แนวกินอัญะ
ของแก้มลูกค้าก็ไป
ปลาเผาครับปลาเผา
สัมผัสนะครับ ว่าชาวบ้านแถวนี้ก็ทำของ
คุณนะ หลายครับ ลูกคนมาหลายแถวว่าพี่น้อง
เฟซบุ๊กตัวเองเลยแล้วกันนะครับออฟอีซูซุนะครับภาษาอังกฤษครับ
คนหลายจังพุ่นนะ ปลาทูครับปลาท
เพื่อใครอยากูไปติดตามนะครับ
เข่งละ2 ตัวก็เลยเอิ้นว่าปลาทู
ส่วนเพจของเราก็มอเตอร์ครับวันนี้ก็เราก็ได้ลงโปรโมทก็
เข่งละ 3 ตัวก็มีปะไหน ผักหลายเนาะ2ล็อก
ใครเห็นก็อย่าลืมแชร์เพจของ
3 ล็อก 4ล็อก ใส่กอก
โคยะมอเตอร์สาขาเลยด้วยนะครับ
ยานาง ผู้สีเสียด
วันนี้เราก็ถ้าใครติดตามเพจก็จะเห็นหน้าเพจตอนนี้เป็นรูปรถแห่
ผัก ว่าผักไปเรื่อยๆล็อกพุ่นนะ ขนม
แสดงแล้วก็
ขนมแล้วก็เป็นผักพุ่นนะ
มาโชว์ให้ท่านดู
โอ้ยอาญะอยู่
แล้วก็ความประทับใจเมื่อกี้ก็เห็น
หลายคักหลายแน่ไอ้พ่อไอ้แม่ก็เอ้ย
เด็กนักเรียนที่เราวิ่งผ่านที่มาเต้นกัน
มื่นสิบ
มันก็เป็นสีสันอีกแบบหนึ่ง
มื่นวันพระเด้อมื่นวันพระเด้อมาเอาพวงมาลัยมาเอาดอกไม้เด้อ
ครับ
<laughs> ขายดีบ่
ตลาดสุรพลนะครับ
ป้าคนหลายสนิซุมือตี
ลูกค้าน่ารักทุกคนนะครับเซลล์ก็น่ารักนะครับ
ฮะ
มาที่นี่ทีไรก็มีคนซื้อรถอีซูซุให้เราตลอดนะครับเราก็อยากมาจัดเรื่อยๆนะครับ
น้อยตีนี่นะ โอ้ยพี่น้องเบิ่งว่าคนน้อยว่าสั้นคนน้อยว่าสั้นพุนะอาญะอยู่ปานนี้ก็ว่าคนน้อย
แถมเจ้าของที่ก็ใจดีมากนะครับ
คนต้องว่าหลาย นะ ไก่บ้าน150 บาท
จะพยายามมา
เฮ็ดจานเท่าไหร่ได้ไหม
ไม่บ่อยแต่ใจอยากมาบ่อยๆนะครับ
5 บาทตี 50 <laughs> กันแล้วยกมือ5
ขอเจ้าของ
นิ้วก็ว่าเป็น5 บาทเราเลย จานละ 50เด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวพี่ๆนักเรียนนะครับ
ผักใส่มักแตง
ก็จะพยายามมาทุกปี
ผักโอ้ยอาญะหลายคักพี่น้องเอ๋ยตลาดสุรพลเสียงกลมว่าอย่างวะคนลุมเอาหมูคนลุมเอาหมู
อ๋อ
โอ้เสียงกลมมากินหมูเนาะ
เมื่อกี้ของเรายังจดสคริปต์อยู่
ป๊าดบักหุงหน่อยบักใหญ่
ยังไงก็สอบถามราคาได้นะครับ
คุณนะหลายคักหลายแน่พี่น้อง
ใจที่ไป
อ่ะ <laughs> ขายดีบ่
พิเศษก็คือรถ
โอ้จานบักไงพี่น้องบ๊อบหลายจานละ10 บาทจานบักไง
รับส่งนักเรียนที่
นี่บักนาวจากบาทนี่นะ
สามารถรับส่งนักเรียน
20 บาทจ้า
เห็นก็ลงติดที่ได้นะครับสามารถ
บักพริก 20 บาทจ้า
ถามเราได้หมดนะครับเรามีรถกระบะรถ
บักแข้งบักเขี่ยหน่อไม้หน่อมีบัด
6 ล้อ
อย่างเนี้ยก็ไล่เขี่ยงพี่น้อง
เราจะมีทีมงานเช็คราคารถให้ท่านทุกคันนะครับ
ตีนควายขาจักควายห่างควายโอ้ห่างควายต้องออกเสียงให้อกหางควาย
ธนาคารตัวนี้โดนใจแล้วก็สามารถจองแล้วก็
เนื้อครับเนื้อ
พร้อมรับรถใหม่ได้เลย
ลูกซีน
รถของเรานะครับสต็อกไว้ที่สาขาตอนนี้เยอะนะครับประมาณ40
โอ้ไล่คักพี่น้อง
กว่าคันอันนี้รถที่ปัจจุบันก็จะมีรถยูโร 5เข้ามานะครับ
ครับผม ผั กกะลาย เนื้อกะลายของหวานกะลาย
ในการกำจัด PM 2.5 นี้ก็จะเป็นตัวใหม่ๆทั้งหมด
ผมนี้เป็น กับข้าวของหวาน
อย่างที่นิวที่เรามาชมกันตอนนี้ก็เป็นมาตรฐานยูโร
ขายซูเมอร์บ่แม่
5 นะครับ
ขายซูเมอร์ตี
ซึ่งเป็นข้อตกลงในการลดภาวะโลกร้อน
โอ้มื้อนี้เป็นของถมตีนี้นะโอ้ โอ้ <laughs> เขียดตีเนี่ยเขียดตีนี่นะ
วันนี้นะครับ รุ่นรับทองนะครับมูลค่า
เขียดแห้งพี่น้องเมาเขียดแห้งเด้อ
15,000 บาทนะครับ
<laughs> ทุ่งเท่าไหร่เนี่ยแม่
ถ้าจอง
50 บาทเขียดแห้ง
4 ท่าน วันนี้เรามีโควต้าให้4
พำ20 บาทผักบุ้งยอดบักใหญ่5บาทพี่น้อง
ท่านใครจองก่อนที่หน้างาน เราให้ทองกับท่านเลยนะครับเผื่อใครแบบได้ยินเสียงนี้
ไก่ ตายแล้วก็ได้มัดขามันไว้นี่ตายแล้วก็ได้
อยากจองรถอยู่พอดีเลยนะครับเข้ามาคุยกับเซลล์ได้เลยนะครับ
ยันมันเลย
เรามีทองไว้รอท่านนะครับวันนี้ให้
มักเงาะพี่น้อง
เฉพาะคนที่จองหน้างานงานนี้นะครับเผื่อใครสนใจนะครับ
มักตอง เห็ด โอ้ยหลายคักพี่น้อง คุณนะหลายแนวอยู่แนวกินหลายเด้อพี่น้องเด้อ
ได้ครับโอ้ เปิดจองหน้าฮานเอ้าจองรถสิแม่จองหน้าฮานได้ไง
คุณนะผลไม้ มักเงาะส้มเขียวหวานทุเรียน
จองหน้าฮานอ๋อจองหน้าฮานนะครับทุกคนก็จองหน้าฮานนะครับ
โอ้หลายจังพี่น้อง
ที่
ค่ะ
ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็เชิญชวนนะครับมาลงทะเบียนที่นะครับเรามี
กินยังมื้อนี้กินของหวานเนอะ เออ กะย้อนหลอกเยี่ยมหวานเบิดเบิด
พนักงานพร้อมลงทะเบียนแล้วก็เอา ฉลากที่ท่านลงทะเบียนนะครับเพื่อให้พิธีกรของเราก็คือบ่าวเซียงอึ่ง
ขอเดี๋ยวโปนะเด้อขอเดี๋ยวโป เออครับผม
กับหนุ่ม
ครับผม
ไทยได้นะครับในการจับรางวัลนะครับใครอยู่ได้นะครับ
อะโวคาโดพื้นเมือง
ใครไม่อยากกลับบ้านอยากลุ้นรับรางวัลนะครับเรามี
อะโวคาโด 034